ด่วนที่สุดครับท่านผู้ชม ขณะนี้ที่ชายแดนกำลังเดือด ปรากฏว่าการเมืองในกรุงเทพระเบิดตู้มกลางดึกครับ ล่าสุดนายก Anutin Charnvirakul ตัดสินใจหักดิบเกมการเมืองประกาศยุบสภา ทิ้งทวนขอคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนที่ผ่านมา วันที่ 11 ธันวาคม เวลาประมาณ 22 นาฬิกาท่านนายกอนุทินโพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ พร้อมกับมีรายงานยืนยันว่าได้ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปแล้ว เล่นเอาช็อกกันทั้งประเทศ เพราะวันนี้ 12 ธันวาคมจริงๆแล้วต้องมีประชุมสภา แต่กลายเป็นว่าเกมจบ game over กันไปก่อน หลายคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงยุบ เรื่องมันเริ่มมาจากศึกในสภาครับ2 วันที่ผ่านมามีการถกเถียงกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะมาตรา 256/28 ซึ่งเดิมทีพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาชน กับพรรคภูมิใจไทย เขาทำสัญญาใจกันไว้ที่จะแก้เรื่องนี้ แต่พอถึงเวลาโหวตจริง ปรากฏว่าเกมพลิกครับ พรรคภูมิใจไทยเสนอว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากสว 1 ใน 3 ซึ่งพรรคประชาชนเขาไม่เอาด้วย เขาบอกว่าถ้ายอมให้สวมาคุมเกมแบบนี้มันก็แก้ไม่ได้จริง มันผิดข้อตกลงที่คุยกันไว้ สรุปคือ MOA ที่เซ็นกันไว้ถูกฉีกทิ้งกลางสภาครับท่านผู้ชม ผลโหวตออกมาพรรคประชาชนแพ้โหวต ฝ่ายที่เห็นด้วยให้มีสวเข้ามาเอี่ยว ชนะไปด้วยคะแนน 329 ต่อ 302 เสียง งานนี้พรรคประชาชนเลยของขึ้น เตรียมระดมพล ล่ารายชื่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจซักฟอกรัฐบาลทันที จุดพีคมันอยู่ที่ตรงนี้ครับท่านนายกอนุทินอ่านเกมขาด ถ้าปล่อยให้ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจสำเร็จ นายกจะหมดสิทธิ์ยุบสภาทันที ต้องโดนลากออกไปเชือดกลางสภา ท่านเลยตัดสินใจชิงลงมือก่อนครับ ไม่รอให้ถูกซักฟอก รีบชิงจังหวะยุบสภาตัดหน้าไปเลย ทำให้ตอนนี้สถานะของรัฐบาลภูมิใจไทยกลายเป็นรัฐบาลรักษาการทันทีครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับว่า แล้วเราจะได้เลือกตั้งกันเมื่อไหร่ ตามกติกานะครับกกต.ต้องจัดเลือกตั้งภายใน 45-60 วัน ถ้ากางปฏิทินดูแล้ววันที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ปีหน้า บอกเลยว่าศึกครั้งนี้หนักหนาสาหัสครับ เพราะประเทศไทยเราต้องรับศึก2ด้าน ด้านหนึ่งคือสมรภูมิชายแดนที่ยังรบกันไม่จบ ทหารก็ยังตึงกำลังกันอยู่ อีกด้านคือสมรภูมิการเมืองที่เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง 69 กันตั้งแต่วันนี้ครับ แต่ละพรรคตอนนี้ต้องรีบเปิดตัวขุนพล พรรคภูมิใจไทยพร้อมดูดบ้านใหญ่ พรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดตัวโฉมใหม่ งานนี้ใครดีใครอยู่ จะมูหรือจะจาเดี๋ยวได้รู้กัน โปรอ๋องนิวส์จะเกาะติดทั้งสถานการณ์ชายแดนและการเมืองที่ร้อนระอุมารายงานให้ท่านทราบก่อนใคร ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ